นี้ นะครับ ก็พยายามที่จะศึกษาเรื่องเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ทุกอย่างที่จะเก็บอย่างเช่นพวกกะเพรานี้เราก็จะไม่ซื้อก็เก็บหว่าน นะครับ แล้วก็พวกพริกพวกอะไรนี้ แต่ถ้าเป็นพวกบวบเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ พวกบวบพวกถั่วแขกเนี่ยพอเก็บแล้วพอปลูกขึ้นมา มันจะเป็นสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อจากตลาดมานะครับ ของเจียไตเนี่ยนะครับพอปลูกมามันก็จะสั้นบวบก็จะเป็นลูกเล็กจากลูกยาวขนาดนี้มันก็จะเล็กแล้วก็สั้นแค่นี้ นะครับ อย่างมะเขือเทศท้อมันก็เปลี่ยนมาเป็นมะเขือปุ้มขนาดนี้ครับ
เหรอ
พอเก็บเม็ดนะมันจะเปลี่ยนมาเป็นมะเขือปุ้มแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่เทศท้อ เพราะมันเป็นพันธุ์ผสมนะครับ
อืม
ครับ เราก็จะเน้นในพวกสลัด
เอาที่พี่หนูต้มเล่นทิ้งไว้มาฟาดหนูอ่ะ
แล้วก็พวกกวางตุ้ง แล้วก็ตุ้งฮ่องกงพวกนี้ที่เราเก็บพันธุ์ได้นี่เรา
เจ็บเลย
หายแล้วนี่บอกหายแล้วก็หายแล้ว
ก็จะเก็บ ช่วงฤดูหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเก็บต่อปี นะครับ ซึ่งไหนที่เราเก็บไม่ได้มันก็จนใจเราก็ต้องซื้อนะครับ แต่ก็บางอย่างมันก็แพง อย่างเช่นพวกกะหล่ำปีบรอกโคลี่พวกลุยนี้
เดี๋ยวโดน
แล้วก็พวกนี้จะแพงมากนะครับ เม็ดถ้าพวกช่วงหน้าแล้งนี่เราจะทำไม่ได้เลย เพราะมันจะลำบากมากเลยนะครับ พวกนี้ถ้าช่วงหน้าหนาวนี้เราก็กล้าลงทุนเพราะเราสามารถผลิตผลตัวนี้ได้นะครับ เพราะอากาศมันให้นะครับ แล้วตรงนี้ส่วนที่พวกผมได้มายืนตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้มองเรื่องว่า เราจะต้องได้เงินมามากมาย เราจะต้องได้นั่นคือผมมองที่ว่า ผมต้องการมีอาหารที่ดีกิน แล้วก็เราจะทำยังไงที่จะเผื่อเพื่อนข้างนอกได้ ให้เขารู้ว่าเรามีสิทธิ์เรามีส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงพวกเขาที่เขาโดนหลอกอยู่ในเมือง หรืออยู่ในต่างๆที่ต่างๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่คือความเป็นจริงใจของผมนะครับ
ประทับใจที่เขาพูด